สวัสดีค่ะนักเรียนครูบุษบารัตนวิทย์นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูบุตรก็ได้ค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เรียนออนไลน์กับครูบุตรนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ want และ want to ในรูปของประโยคบอกเล่า want want แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าต้องการถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ จะประกอบไปด้วย I you we they แล้วก็ประธานพหูพจน์นะคะ ถ้าตามด้วยหลังคำว่า want นะคะ หลัง want นั้นจะตามด้วยคำคุณศัพท์ แล้วก็คำนาม แล้วก็ส่วนขยาย แต่ถ้าใช้ want to นะคะ จะตามด้วยคำกริยาฐาน อีกอันหนึ่งก็คือนะคะ ขึ้นต้นด้วยประธาน he she it หรือประธานเอกพจน์นะคะ ตามหลังด้วยคำว่า wants wants นั้นจะเติม s ก็เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ ตามหลัง wants เฉยๆนั้นจะตามด้วยคำคุณศัพท์ แล้วก็คำนาม แล้วก็ส่วนขยาย แต่ถ้าใช้ wants to ก็เหมือนกันนะคะ ตามด้วยคำกริยาฐาน ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่ประโยคนั้น เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ก่อน คำคุณศัพท์คือคำที่ใช้นำหน้าคำนามเพื่อขยายคำนามนั้นๆ เช่นนะคะ นำหน้านาม ก็มีคำว่า a an the นะคะ ต่อไปนะคะคำคุณศัพท์ที่บอกความใกล้ไกล เช่น this นี่ that โน่นนะคะ ต่อไปคุณศัพท์ที่บอกสีนะคะ ตัวอย่างเช่น red red สีแดง black black สีดำ ต่อไปคำคุณศัพท์ที่บอกถึงขนาดนะคะ เช่นคำว่า big big ใหญ่ long long ยาว ต่อไปคำคุณศัพท์ที่บอกจำนวนนะคะ เช่น one one หนึ่ง some some บ้างนะคะ ต่อไปคำคุณศัพท์ที่บอกถึงลักษณะ เช่น good good ดี pretty pretty น่ารักนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างประโยคของ want นะคะ นักเรียนดู We want four boxes. We want four boxes. พวกเราต้องการกล่อง4ใบ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ประธาน we พหูพจน์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น want ไม่ต้องเติม s นะคะ Boxes นะคะ boxes เป็นรูปพหูพจน์ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า four นะคะ boxes ต้องเติม es เพราะเป็นพหูพจน์ ต่อไป Grace wants long rulers. Grace wants long ruler. Grace ต้องการไม้บรรทัดยาว นักเรียนสังเกต Grace เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกริยา want ต้องเติม s นะคะ ต่อไปนะคะ My mother wants black dogs. My mother wants black dogs. คุณแม่ของฉันต้องการสุนัขสีดำนักเรียนสังเกตประธาน ประธานเป็นเอกพจน์ my mother นะคะ คนเดียว เพราะฉะนั้นกริยา want เติม s นะคะ นะคะ นักเรียนสังเกตคำนามที่ตามหลังกริยา want น่ะ ในกรณีที่ไม่เจาะจงเนี่ย เราจะนิยมใช้นามรูปพหูพจน์นะคะ แต่ถ้าต้องการเจาะจงหรือย้ำเนี่ย เราจะใช้ นะคะนามรูปเอกพจน์นะคะ ต้องการเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น นะคะ ต่อไป You want a brown cat. You want a brown cat. คุณต้องการแมวสีน้ำตาล ประธาน you เพราะฉะนั้นกริยา want ไม่เติม s นะคะ ต่อไป He wants an umbrella. He wants an umbrella. เขาต้องการร่มหนึ่งคัน นักเรียนสังเกตประธาน he he เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยา wants นักเรียนอย่าลืมเติม s นะคะ ต่อไป Anna wants a red hat. Anna wants a red hat. Anna ต้องการหมวกสีแดง นักเรียนสังเกต Anna นะคะ ชื่อ Anna คนเดียว เพราะฉะนั้นกริยา wants ต้องเติม s นะคะ นะคะ ต่อไปมาดูโครงสร้างของประโยคการใช้ want to บ้างนะคะ ถ้า want to นั้นจะตามด้วยกริยาฐานแล้วก็ส่วนขยาย แล้วก็นะคะ ถ้าประธานเอกพจน์ wants to wants ต้องเติม s นะคะ wants to ตามด้วยกริยาฐานแล้วก็ส่วนขยายนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ John wants to read a book. John wants to read a book. John ต้องการอ่านหนังสือ นักเรียนสังเกต John เอกพจน์ want ต้องเติม s ต่อไป A boy wants to drink water. A boy wants to drink water. เด็กผู้ชายต้องการดื่มน้ำ A boy ประธานใช่ไหมคะ เอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาเติม s The children want to sing a song. The children want to sing a song. นักเรียนสังเกตประธาน The children เด็กๆ เพราะฉะนั้นพหูพจน์กริยา want นะคะ ไม่ต้องเติม s นะคะ หลัง to ก็ตามด้วย verb เห็นไหมคะ เด็กหลายคนต้องการร้องเพลงค่ะ โอเคนะคะ จากที่เราเรียนในเรื่องของการใช้ want และ want to นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ถ้าใช้ want เฉยๆ จะต้องเป็นประธานพหูพจน์นะคะ ส่วน wants นั้นจะต้องเป็นประธานเอกพจน์ หลัง want นั้นจะตามด้วยคำ adjective แล้วก็คำนาม ส่วน want to นั้นนะคะ ก็จะตามด้วยคำกริยา เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ Number one นะคะ Anna new shoes. Anna new shoes. นักเรียนสังเกตประธาน Anna ใช่ไหมคะ เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ดูให้ดีนะคะ New shoes ใช้คำกริยาไหมดู โอเค เติมคำว่า wants ใครถูกต้องบ้างคะนะคะ ต่อไป She cook in the kitchen. She cook in the kitchen. สังเกตประธาน she เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ดูให้ดีนะคะคำที่ตามมา cook in the kitchen คำว่า cook เป็น noun หรือเป็นกริยาลองดูนะคะ เติมคำว่า wants to เพราะว่า she เป็นเอกพจน์นะคะ ต่อไปค่ะ You drink milk. You drink milk นะคะ ประธาน you แล้วคำที่ตามมา drink เป็นคำกริยา หรือเป็น adjective หรือเป็น noun ดูให้ดีค่ะ โอเค เติมคำว่า want to เพราะว่า drink แปลว่าดื่ม เป็นคำกริยา ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ A man sleep on the bed. A man sleep on the bed. สังเกตกริยาคือคำว่า sleep sleep แปลว่า นอนหลับ เพราะฉะนั้นเป็นกริยา เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเติมคำว่า wants to ที่ใช้ wants เพราะว่า a man เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ใครถูกต้องบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป They four bicycle. They four bicycle. สังเกตประธาน ประธาน they ใช่ไหมคะ เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ดูให้ดี เพราะฉะนั้นจะเติมคำว่า want เก่งมาก ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ We buy red socks. We buy red socks. We นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ buy ซื้อกริยา เพราะฉะนั้นจะเติมคำว่า want to ต่อไป My mother 10 books. My mother 10 books. My mother สังเกตดูให้ดี เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ โอเค เพราะฉะนั้นเลือกคำว่า wants นะคะ เพราะว่า my mother เป็นเอกพจน์ ต่อไป The boys three pens สังเกตประธาน the boys เติม s เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ดูให้ดีนะคะ three pens เพราะฉะนั้นเติมคำว่า want เก่งมากค่ะ ต่อไป I swim in the swimming pool นะคะ เพราะฉะนั้นเติมคำว่า want to ถูกต้องไหมคะ สุดท้ายนะคะ Jack and I sit on the sofa นักเรียนดู Jack และฉัน เพราะฉะนั้นเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเติมคำว่า want to ถูกต้องไหมคะใครถูกหมดเลยคะ ยกมือขึ้น โอเค เก่งมากค่ะ ค่ะนะคะ ต่อไปเราลองมาฝึกแต่งประโยคกันบ้างนะคะ แต่งประโยคโดยใช้ want และ want to นักเรียนยังจำโครงสร้างได้อยู่นะคะ ของการใช้ want กับ want to ถ้าใช้ want เฉยๆ ประธานจะเป็นประธานพหูพจน์ใช่ไหมคะ ตามด้วย want แล้วก็คำ adjective นามแล้วก็ส่วนขยาย ถ้า wants เติม s ประธานก็จะเป็นประธานเอกพจน์นะคะ ส่วน want to นะคะ want to นะคะ ตามหลังประธานพหูพจน์นะคะ หลัง want to นั้นจะตามด้วยคำกริยาฐาน เช่นกันค่ะ ถ้าประธานเอกพจน์ก็จะตามด้วย wants to นะคะ ตามด้วยกริยาฐานเช่นกันค่ะนักเรียนดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพอะไรนะคะเนี่ยนักเรียน ภาพแครอท นักเรียนดูซิมีจำนวนเท่าไหร่คะ นะคะ 3 ลูก เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะแต่งประโยคกันนะคะ โดยให้ประธานมาว่า I นักเรียนลองฝึกดูนะคะ โอเค นะคะ ก็เป็น I want three carrots. I want three carrots นะคะ ฉันต้องการแครอท3ลูกนะคะ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ดูภาพต่อไป นักเรียนดูซิเป็นภาพอะไรคะเนี่ย ภาพหมวกใช่คะ มีจำนวนเท่าไหร่คะเนี่ย 4 ใบ ถูกต้องค่ะ ให้ประธานมาว่าเบนนักเรียนลองเลือกใช้ดูนะคะ ว่าจะใช้ want หรือ want to หมวก นักเรียนลองดูซิว่ามันเป็นคำนามหรือคำกริยา เราลองมาแต่งกันนะคะ ขึ้นต้นด้วยเบน เบนเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นนะคะ wants กริยาต้องเติม s ก็แต่งได้ว่า Ben wants four hats. Ben wants four hats. มีใครถูกต้องตามนี้บ้างไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองดูภาพนี้นะคะ พวกเขากำลังนั่งทำอะไรอยู่คะ ดูหนังใช่ไหมคะ ดูทีวี ดูหนังนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแต่งได้ว่านะคะ They want to watch a movie. นักเรียนสังเกตประธาน they เพราะฉะนั้นกริยา want ไม่ต้องเติม s ที่ใช้ want to เพราะว่า watch ดูใช่ไหมคะ ดูเป็นคำนามหรือคำกริยา เป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ want to ใครถูกต้องตามนี้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้ภาพนี้นักเรียนดูซิในภาพเป็นผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ย ให้ประธานมาว่า my father เพราะฉะนั้นเป็นคุณพ่อก็ต้องเป็นผู้ชาย นักเรียนดูนะคะเขาทำกริยาอะไรอยู่ ปรุงอาหารถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะแต่งได้ว่า นะคะ My father wants to cook. My father นักเรียนสังเกตประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยา wants ต้องเติม s ที่ใช้ want to ก็เพราะว่า cook นะคะปรุงอาหารเป็นคำกริยานะคะ เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่า wants to นักเรียนดูภาพนี้นะคะนักเรียนดูในภาพเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ดื่มน้ำถูกต้องค่ะ นักเรียนดูประธานให้มาว่า she เพราะฉะนั้นเราจะเลือกแต่งโดยใช้ want หรือ want to ซึ่งเราดูภาพแล้วเขากำลังดื่มน้ำเขาดื่มน้ำเพราะฉะนั้นก็แต่งได้ว่า she wants to drink water ถูกต้องไหมคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้ว นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ การใช้ want และ want to want แปลว่าอะไรคะ ต้องการนะคะ เป็นการต้องการทั่วๆไปนะคะ ถ้าใช้ want นักเรียนสังเกตจะตามด้วย adjective นาม แล้วก็ส่วนขยาย ส่วน want to นั้นจะตามด้วยคำกริยานะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะ ถ้าประธาน he she it นะคะกริยา want นั้นต้องเติม s ด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือ English Exercise หน้า 22 ถึง 24 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครั้งใหม่ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ